ก็ต้องขอขอบคุณทาง มูลนิธิ สังคม เพื่อความเป็นธรรมนะคะ ที่มอบอะไร เขาเรียกว่า กระตุ้นในการ ทำงานให้กับเราอีกต่อไป จริงๆเราคิดว่าเราจะเกษียณตัวเองแล้วแต่พอได้รับรางวัลมันเหมือนกับว่าเอ๊ะ เรายังมีความแข็งแรงทั้งร่างกายและก็สมองของเราเพื่อที่ เราจะ คิดอยู่ว่าเราอยากทำการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าตลอด10 ปีที่ทำงานกับแรงงานข้ามชาติก็คือได้รับการติดต่อจากอาจารย์สยามนบอกว่าพี่ว่างไหมวันที่24อ๋อว่างค่ะยังไม่มีใครจองตัวเลย พี่มารับรางวัลนะ รางวัลอะไรเพราะในขณะนั้นก็เพิ่งจะไป รับคนงานมาจาก โรงงานแห่งหนึ่งที่ชลบุรีซึ่งเคสไม่แตกต่างจากที่ไปรับมาจากฟาร์มไก่ที่ถูกฟ้องแต่อันนี้ต้องรีบกลับเพราะว่า ผู้ประกอบการมีปืน ก็เลยต้องรีบกลับมาแล้วก็ต้องขอขอบคุณทาง สมาคม สถาบันใช่ไหมคะสถาบันสังคมเพื่อเป็นธรรมนะคะแล้วก็ จะมอบรางวัลนี้ไปสู่เพื่อนร่วมงานด้วยนะคะเพราะว่าสุธาสินีไม่สามารถที่จะทำงานคนเดียวได้ประสบความสำเร็จนอกจากมีเพื่อนร่วมงานของเรามีทีมทำงานของเราซึ่งเป็น เจ้าหน้าที่ผู้แปลภาษาก็คือส่วนใหญ่เจ้าที่ของเราจะเป็นแรงงานข้ามชาติแล้วก็ลงพื้นที่ในการที่ เยียวยาช่วยเหลือแรงงาน จะฉุดแรงงานขึ้นมาอยู่บนความเท่าเทียมแล้วก็เป็นธรรมทางสังคมได้อย่างไรขอบคุณค่ะ